โอเคก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่เป็นที่เช่นเคยเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหมฮะเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม ฟาร์มแกะแกะสีรุ้งเหรอไม่ใช่ไม่ใช่แกะสีรุ้งไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แกะสีรุ้ง เห็นอะไรเปลี่ยนไปเห็นอะไรเปลี่ยนไปไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เห็นอะไรเปลี่ยนไปเห็นอะไรเปลี่ยนไปไม่ใช่ เอ็น พี ซี ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ด้วยไม่ใช่ เอ็น พี ซี ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ด้วยไม่ใช่ เอ็น พี ซี ด้วยเห็นอะไรเปลี่ยนไปเห็นอะไรเปลี่ยนไป ฮะเห็นอะไรเปลี่ยนไปเห็นอะไรเปลี่ยนไปเห็นอะไรเปลี่ยนไป ไม่ใช่ฟาร์มไก่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรอะไรอะไรเป็นไปฟาร์มวัวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มวัว อะไรอะไรอะไรฟาร์มเต่าไม่ใช่ฟาร์มเต่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มเต่า ไม่ใช่หัวซอมบี้ที่ติดอยู่บนบ้านลาลี่ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นมือไหมเห็นมือไหม ไม่ไงผมไปเปลี่ยน skin ใหม่มาก็ประมาณนี้ผมเห็นว่ามันเท่ดีใส่หน้ากาก Enderman ด้วย ก็เปลี่ยน skin ใหม่ประมาณนี้ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ประมาณนี้ก็เปลี่ยน skin ใหม่ วันนี้ผมจะมาสำรวจว่าบ้านผมถึงยุคอะไรแล้ว ผมเลยมียุคเกาะเพชรหรืออะไรสักอย่างแล้วผมก็ เลยมาดูว่า บ้านผมถึง ไหนแล้วบ้านผมพัฒนาไปถึงไหนแล้ว ผมคิดว่า Minecraft ของผมน่าจะประมาณ อี พี ที่สิบสองไม่ก็สิบเอ็ดไม่ก็สิบสองนี่แหละก็จะจบ อี พี แล้ว แต่ถ้าถามว่าทำไมจบเร็วจังเพราะว่าผมไปเล่นเอ้ยผมไปเล่นนอกจอมาเยอะพอสมควรอยู่ เยอะมากเลยล่ะเยอะมากๆเลย ก็ วันนี้ผมก็เลยว่าจะไปขี่ม้าสำรวจดูว่ามีอะไรบ้างนะ โอเคได้มาแล้วเราว่าเราไปขี่เล่นกันเถอะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แหละครับ เอ่อ อี พี หน้าผมอาจจะไปท่องนรกหรืออะไรสักอย่างก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วครับ บาย